ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ ผมก็อยู่กับผม ปื้ม Channel กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่ที่เซิร์ฟ mc-thailand นะครับ นี่ก็เป็นเซิร์ฟไม่ใช่เซิร์ฟของผมนะ
ฮะเซิร์ฟอะไรหรอ
แป๊บนึงแป๊บนึงเขาขออัดคลิปแบบ เจ็บ นะครับก็ผมก็จะมารีวิวเซิร์ฟให้เขานะครับ
เดี๋ยวจะได้เข้าไปด้วยไง
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ
ไอพีอะไร
ครับคุณเจมส์เขาก็อยากมาอัดด้วย
นี่
ก็บอกเขานะครับว่าอัดคลิปนะครับ บอกแอดนะครับ
บอกให้ด้วยนะ
นะครับ ก็วันนี้ก็ มา รีวิว
บื้อ
นะครับ
ทำอะไรอ่ะ
ก็ไป
ทำไมอ่ะ
warp zone นะครับ
ทำอะไรอ่ะ
ไป warp zone ไป warp zone นะครับ ไป warp zone นี่นะครับ นี่ก็คือคุณเจมส์นะครับ คุณเจมส์เขามาจาก
คนเดิม
อะไรนะ
เดิมคนเดิม
เขามาจากเซิร์ฟเอ้ยเขามาจาก channel อะไรวะ นี่ก็ใกล้ donate นะครับ
เกมรีวิว
donate 150 คู
เดี๋ยวนี้
star 7 วัน
นี่ครับ นี่ครับเหยียบตรงนี้เป็นเว็บเติมเงิน
นะครับ นี่ นะครับ นี่ก็ไปไหนวะ นี่ก็ไป shop นะครับ ไป shop ไปเอาเนี่ยโอ้แม่งก็โคตรราคาถูกเลยครับ
ช็อปก็ไม่ค่อยมีอะไรขายเยอะหรอก
100 บาท 500 1,000นะครับ เลยรีวิว ตรงอื่นต่อนะครับ
โค พวกโคเทคอะถูก
นี่ก็ครับ ก็นี่ก็ ไอ้นี่ครับ นี่ก็ พารีนะครับอะไรว่า
แจก
นี่ก็โค้ดอะไรก็ไม่รู้นะผมก็ไม่แน่ใจ
ขออาหารหน่อย
ว่ามันคืออะไร มันน่าจะไปวาร์ปอะไรสักที่ โอเคครับ นี่ก็กด มาแล้วนะครับ
ผ้าติดน้ำครับ
เดี๋ยวมาห้องนี้นะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล อัดอยู่พูดอะไรหน่อยครับ
ครับ
แอดมินครับ ครับ
สวัสดีครับ
ก็นี่ครับที่ผมคุยอยู่นี่ก็คือเจ้าของเซิร์ฟนะครับ อันนี้ก็กดชุดเกราะกันมันๆนะครับกดให้มันสะใจครับ กดไม่มันไม่ต้องไปกดมันครับก็ เนี่ยก็กดดาบเอาดาบมาตีมอนครับฆ่ามอนเอาตังค์ครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวตรงอื่นกันเลยครับ แอดมินครับ นี่หน่อยครับพูดอะไรหน่อยครับ
ครับผมครับผม
ครับ ผมก็
พูดอะไรอ่ะ
พูดแบบว่าอะไรแบบเนี้ยมาเป็นดีเจเอาเป็นดีเจให้ผมหน่อยครับ แนะนำที่ต่างๆให้ผมหน่อยครับ
ตอนนี้นะฮะพอดีเซิร์ฟมันเกิด bug นิดหน่อยครับพอดีไอเนี่ยฮะอย่างที่เห็นมันจะเป็นรูนะฮะว่า
ครับ
ฮะไหนแล้วอ่ะอยู่ไหนฮะ
นี่ก็ไปบ้านของใครก็ไม่รู้นะครับ ผมอยู่ที่วาร์ปเนี่ยครับ
อันนี้นะฮะ
นี่ก็ home zone นะครับ
นี่นะฮะ
นี่ก็ home zone นะครับมาซื้อกันได้ครับ ก็ แอดก็ใครที่ เดี๋ยวอ่านไป home zone นะครับก็ บอกแอดนะครับ นี่ครับก็กดที่ขวาที่ป้ายนะครับ ราคา700โอ้โหไม่โคตรถูกเลยอะ ถูกกว่าเซิร์ฟอื่นอีกนะครับเนี่ยผมชอบเซิร์ฟนี้มากเลย ขายโพก็ขายถูกมากครับ ของก็แจกดีนะ แนะนำนะ
อันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับพอดีเพื่อนผมก็ช่วยทำนะฮะ
โอเคครับ ก็ใครที่อยากมาเล่นเซิร์ฟนี้ครับก็เดี๋ยวเราจะทิ้ง IP ไว้ด้านล่าง ใต้ description กันนะครับก็มาเล่นกันเยอะๆนะครับเล่นให้มันๆนะครับเล่นให้มันเลยครับเซิร์ฟนี้ก็ เปิดกี่โมงเปิด24 ชั่วโมงไหมครับ
เปิด24ครับ24ครับ
โอเคครับมาเล่นกันเยอะๆนะครับ ก็คนก็ยิ่งน้อยอยู่นะครับก็ เซิร์ฟนี้แนะนำนะครับมาเล่นกันเยอะๆเล่นกันมันๆเล่นให้มันทะลุหัวใจไปเลยนะครับ ก็ อาจจะรู้นะครับเพราะว่าผมก็เคยอัดคลิปอยู่นะครับเพราะว่า อาจจะรู้นะครับ ว่าผม มาเคยอัดคลิปเซิร์ฟผมอยู่นะครับก็เป็นเซิร์ฟโฮมคีนะครับ ก็แอดมินช็อปเราไปรีวิวตรงอื่นกันเลยครับ เราไปรีวิวตรงอื่นกันเลยครับ นะครับก็ เซิร์ฟพอดีผมไปเจอ ใน นี่ครับเดี๋ยวผมจะ เอา IP ให้ครับ PVP นะครับไป PVP กันเลยครับ โอ้โห ครับกระตุกนิดนึงครับก็ขออภัยด้วยนะครับที่มันกระตุก โอเคขอใช้ชุดก่อนครับเพื่อการเรียน นี่ครับก็อันก็เป็นแบบนี้ครับ เป็นแบบนี้ครับนี่ก็ member ธรรมดา ก็ donate กันเยอะๆนะครับเซิร์ฟจะได้อยู่กันนานๆครับ เซิร์ฟนี้บอกได้เลย donate โคตรถูกเลยครับ โคตรถูกเลยอยากมาเล่น น่าเล่นมากเลยครับโอ้โหอันนี้ลาวาเต็มไปหมดเลยแสดงต้องตายแน่เลย กลับไป นี่กันเลยครับ ถือดาบเพื่อความฮีโร่นะครับฮีโร่บาย ฮีโร่บาย เป็นอารยธรรมดี
คุณเคยเห็นคนแปลงร่างปะ
ไม่เคยครับมี plugin เหรอ
ครับ
เราก็จะมาดูกันนะครับมาชมกันเลยนะครับ เขาอาจจะแปลงร่างเป็น แปลงร่างเป็นฮีโร่บายก็ได้ครับต้องดูนะ เอาหนึ่งเอาสองสี่ เอาหนึ่งเอาสองสี่ ที่เมื่อกี้นี้เห็นนะครับก็คือเพื่อนผมนะครับเมื่อกี้นี้ที่มันเป็น L อยู่ข้างหน้าแล้วก็ ลนโซอะไรนั่นนะครับ เขาเป็นคนหลุดง่ายครับ ไปไหนเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหลือแต่ไก่เฮ้ย ได้ไงอ่ะแปลงร่างเป็นไก่ได้ไง
plugin ล้วนๆ
เฮ้ยสุดยอดอ่ะ
เออ
แปลงร่างเป็นไก่
สำหรับประตูกิจกรรมนะฮะเปิดพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้ทุกวันเสาร์ฮะ
ทุกวันเสาร์ครับก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเซิร์ฟต้องพัฒนาไปเรื่อยๆครับค่อยๆพัฒนาครับ
เฮ้ยบอกตามตรงนะ
สำหรับวันนี้ก็
เห็นนี่ป่ะเห็นนี่ป่ะเห็นอันนี้ป่ะ อันนี้
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้มาชมต้องไปดูกัน อ๋ออันนี้ก็คือครูขังเกียนนะครับครูขังเกียนดูก็รู้แล้วนะครับว่าครูขังเกียน
อันนี้คิดว่าอะไร มันอลังการกว่าบริคุกขานเกียน
นะ อ๋อใครที่เกียนนะครับโดนขังแน่เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ